สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับมื้อนี้ โอ้ย ยุงก็หลายพี่น้องมาเบิ่งเห็ด เห็ดนาแหล่ใหญ่พี่น้องดอกใหญ่หนึ่ง เห็นไหม ไปพ้อกับหมู่หนึ่งหมดพี่น้อง อืม เห็ดน้ำมุมน้ำมอง หมู่หนึ่งตัวดอกหนึ่งสองดอกหนึ่ง ดอกใหญ่เด้พี่น้อง เอามาเหยียบต่อฝ่ามือ พอดีอยู่ผู้เดียว แกงอิ่มพู้นแหล้วพี่น้อง แกงอิ่มเด้อแกงอิ่ม เอามารวบมารวมกันไว้ก่อน นะ แกงอิ่มพู้นเด้อพี่น้อง เอ้ย อึ๊บ มันติดโอ้ ได้แท้งาหักไว้ ติดหากไว้ <laughs> มันก็เลยขึ้นมาบ่ได้ หมู่หนึ่งตัวนี้ คนนี้คันออกคันออกเป็นหมู่ครับ ออกเป็นหมู่พี่น้อง เอ้ย มันก็เข้ามาดอก พี่น้อง ได้ดอกหนึ่งดอกบางใหญ่หนึ่ง โอ้ย เลย มีดอกใหญ่นี่ ใหญ่ดีเลยพี่น้อง นี่ ไอ้แน่ละล่ะพี่น้อง มันก็เข้ามา เห็ดกำมะปี เห็ดทั่วไป เห็ดทั่วไปเห็ดทั่วไป ใส่ตาก่อนพี่น้อง ใส่ตาก่อนเด้อ ป่าใกล้บ้านครับมื้อนี้บ่ได้ไปไกล บ่ได้ขึ้นภู หาเก็บรอบบ้าน ได้แกงอะไรได้พี่น้อง เดี๋ยวเลาะอีกพี่น้อง อันนี้อันนี้เขาเจ้าเอิ้นเห็ดทาน เห็ดทานเลือดพี่น้องอึ๊บ ดอกว่าไงหนึ่ง กินได้อยู่แล้วบ่ทันเฒ่าได้พี่น้อง เห็ดทานเลือด ดอกนี้ ดอกเห็ดดอกเดียววะ มองเลย มาพอเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก บ่มีหมู่ใหญ่บ่ เห็ดปวก เป็นเห็ดปวกหมู่อยู่พี่น้องแต่ว่า มีบ่หลาย มีบ่หลายพี่น้อง ดอกน้อยๆก็มี มีตัวนี้นะ หารุ่นอีกพี่น้อง เอาอีกดอกนึงก่อนพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งเห็ดดินตัวนี้ คอยไปได้เรื่อยๆพี่น้อง รุ่นอีกพี่น้อง อันนี้เขาเรียกเห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากขาขาว เห็ดน้ำหมากขาขาว ก็จะหาเลาะเล็มเอา มองละดอกสองดอกพี่น้องโอ้เห็ด โอ้เห็ดปวกคือกันพี่น้องนี่ เห็ดปวกบ่ มีหมูเด้อเพิ่นนี่ เห็ดหยังเนาะบ่ เป็นเห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดงดอกนึง เห็ดเป็นคน เห็ดแดงดอกนึง เป็นเห็ดแดงนั้นอ้อ โอ้ กินบ่ได้ คอย <laughs> หา หมองละดอกสองดอกโอ้เห็ดแต่นัดก็มีพี่น้อง เห็ดหนวด พี่น้องบ้านพี่น้องเคยกินบ้านเห็ดนี่ เห็ดหนวดนี่พี่น้อง นี่เห็ดหนวดเนี่ย นะ กินได้พี่น้อง กินได้กินได้ ไปแกงอะไรกัน อืมแต่ว่าเอาดอก บ่เอาดอกพี่น้อง ปลา กวางอยู่ด้วยพี่น้อง อืม มันเป็นโพ้นมันเป็นหยังไปอย่างเนาะบาง เห็ดหยังล่ะพี่น้อง โอ้เห็ดอะไร เห็ดดิน เห็ดดินว่ามันเห็ดไข่พี่น้อง ว่ามันเห็ดไข่ว่ามันเห็ดไข่ เป็นเห็ดอะไรโอ้ โอ้มะขาวแล้วพี่น้อง บ่สมบูรณ์ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเก็บซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องมึงธรรมชาติ เสียงนกเสียง จิ้งหรีด แมงไม้น้ำปลาดับดงเจ้าแจ๊กเจ้าแจ๊กเสียงนกเขาขัน คนนะครับมื้อเช้า แดดร่มลมตกครับบ่มีแดดมื้อนี้ ใกล้ที่สองโมงพี่น้องออกมาโซเจ็ดโมงกว่า ผลสรุปก็ พออยู่ครับพี่น้อง ได้พอแกงอยู่ ผู้เดียวนึงดอก เฮ็ดนี่คือใบไม้ครับพี่น้อง คือใบไม้ครับ มาฝากมาตอนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กันเด้อครับพี่น้อง